ต่อค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เขาเรียกใหม่ลูก
เอาไงครั้งแรก
นี่ค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะหน้านิ่งอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดทั้งงานเลย ก็สนุกดีไม่คิดว่าคือตอนแรกใจคิดว่าเอ้ยจะงองแงไหมเพราะนี่มันช่วงเย็นๆแล้วเผื่อบางทีนางจะง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ก็โชคดีนางก็ไม่งองแง แล้วก็มียิ้มบ้างประปรายเพื่อโปรยเสน่ห์แต่ว่าไม่มีการพูดจาใด ๆออกมาค่ะ
7-8 เดือนแล้วทำไมถึงเพิ่งรับอีเวนต์ให้ลูกคะ
ยังไงที่รัก
อะไรนะ
ทำไมเราเพิ่งรับ
ก็ตอนก่อนหน้านี้จริงๆมันก็ยังเด็กไปเนาะเราก็ยังไม่อยากให้รับอยู่แล้ววันนี้มันคืองานทำบุญด้วยไงครับก็อยากจะให้ตัวเล็กเนี่ยได้บุญด้วยครับ
มันเด็กไป ใช่ อืม
เดียวไม่บี้
เยอะมาก
มันติดต่อมาเยอะ แล้วก็งานบุญด้วยแล้วปรึกษากิฟมาบอกว่า
เอาจริงๆป้าติดต่อมาตั้งแต่เปาๆยังไม่ครบเดือนเลยอะมีอีเวนต์ติดต่อมาแล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่าบางทีมันถ้าเขายังไม่โตมากพออะไรอย่างเงี้ยมัน ก็เสี่ยงเพราะว่าคนเยอะ แล้วก็กลัวเขางองแงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้เจอคนเยอะเรารู้สึกไงครับลูกเพราะว่าลูกก็แบบ
แต่จริงๆ
ไม่ร้องอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เจอคนเยอะแหละเขาเลยผิดปกตินิดนึงปกติเขาจะเล่นเล่นกับเราได้เยอะกว่านี้วันนี้เขาแบบสังเกตเพราะว่า
เยอะมากเลย เขาจะสังเกตที่เขานิ่งๆคือเขาสังเกต
เขาสังเกตอะไรที่เขาไม่เคยเห็นอย่างสมมติว่าเราไปเมืองนอกอะไรเงี้ยปกติเขาจะไม่ค่อยเห็นหมาอะไรเงี้ยพอเขาอยู่เมืองนอกเขาเห็นหมาเขาชอบมากเลยนะเขาแบบเขาชอบแต่วันนี้เขาก็เห็นกล้องกล้องที่เขาไม่เคยเห็นกล้องใหญ่ๆอย่างเงี้ย
แต่ เขาก็ดู เขาก็มองแต่ว่าเขาก็จะเป็นเด็กที่แบบชอบคนเยอะๆเขาก็เลยไม่งอแงไม่ตื่นคนเสียงดังเห็นมากรีดเรียกนางนางก็ไม่นางก็ไม่เป็นไรนางก็
เออ
happy
หลังจากนี้จะพาลูกออกงานอีเวนต์บ่อยขึ้นไหมครับเพราะว่าน้องจะได้เริ่มมีการ
น่าจะไม่บ่อย
ไม่บ่อย
ไม่เลย
ใช่เราจะเลือกเฉพาะงานที่คิดว่าเหมาะกับเป่าเปาแล้วก็ งานที่แบบจำเป็นจริงๆเราก็ถึงจะออกเพราะว่าเรารู้สึกว่าลูกไม่ได้เป็นนักแสดงเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยคิดว่าก็เอาออกบ้างตามพอสมควรให้คนได้เห็นได้ชื่นชมความน่ารักของเขาบ้างแต่ก็คงไม่ใช่พาแบบเดินสายออกอีเวนต์แล้วเราสงสารเขามันไม่ใช่เรื่องของเขาอะ
สารเขาอะ
อย่างงานไหนเหมาะไม่เหมาะดูยังไงอะ
ค่าตัวนี้ตั้งหากไหมคะ
อะไรนะคะ
ค่าตัวตั้งหากไหมคะ
ตั้งหากค่ะเจ๊เปาเยอะกว่าพ่อแม่อีกค่ะค่าตัวเนี่ยเดี๋ยวเอาเข้าบัญชีต้องเอาเข้าบัญชีนางเพราะว่า
ไปเป็นค่าเทอม
ไปเป็นค่าเทอมนาง
หลายคนสงสัยว่าเปาเปาออกงานแรกน่าจะค่าตัวแบบ7 หลักจริงไหมครับพี่
โอ้ยใครจะจ่าย7 หลัก
มี
เป็นแพ็กเกจครอบครัวไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอก แพ็กเกจครอบครัวก็สมควรต
แม่
เออ
าม rate ของกิฟของบี้แล้วก็เป่าเปาก็ถือว่าโอเคเพราะว่าจริงๆที่เราจะต้องเยอะเพราะว่า
อุ้ยอุ้ย แม่เจ็บแม่เจ็บ
เปาคะแม่พูดเรื่องเงินไม่ได้เหรอ
แม่เจ็บ แม่เจ็บแม่เจ็บ
คือที่เราจะต้องเรียกประมาณนึงพอสมควรเพราะว่าเราเดี๋ยวเราต้องไปเลี้ยงข้าวป้าๆแล้วก็พวกญาติๆที่มากันเกือบ30 คนด้วยค่ะน่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วนะคะ
แต่นี้ไม่ถึงแน่นอนใช่ไหมครับไม่ถึง7 หลัก
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงอยู่แล้ว
ไม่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 เวอร์เวอร์เวอร์เกินไป
อันนี้ไม่ได้ตอบแบบดารานะไม่ถึงจริงๆสรรพากรไม่ต้องมาตรวจค่ะไม่ถึงค่ะ
เออ
วอร์มครั้งแรกแบบนี้ครั้งที่สองจะมีอีกไหมคะ น้อง
ก
แต่ก็ต้องดูอ่ะ
็คงดูอ่ะ
เราคงต้องดูว่างานเป็นลักษณะแบบไหน
เปาเปามีความสุขไหมคะมาออกอีเวนต์มีความสุขไหมคะเลิกดีไหมคะดีไหมคะ
ประมาณไหนอะไรเงี้ย
ดีไหมลูก ก็ดีอ่ะ
บ้างเป็นยังไงบ้างพัฒนาการน้อง
เออง่วงแล้วง่วงแล้ว
พัฒนาการ พัฒนาโอ้ตายแล้วเอ้ยง่วงพัฒนาการตอนนี้ก็ถือว่าไวแล้วเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่แบบ
เออ
ช่างสังเกตแล้วก็คือเขายังไม่ถึงกับแบบคลานเก่งมากแต่เขาอยากยืนแล้วก็เดินเลยแล้วก็เปาเปาเป็นเด็กที่พูดได้แล้วพูดตาม
พูดตามเออชอบพูดตาม
แล้วก็เลียนแบบเสียงใช่ใช่เขาพูดได้เยอะแล้วก็เข้าใจที่เราสอนอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากซึ่งเราก็ดีใจที่คิดว่ามันเป็นคงเป็นผลดีมาจากตอนที่เราท้องแล้วเราก็แบบเหมือนแบบเรา อารมณ์ดีอะแล้วเราดูแลตัวเอง
ตัวบี้แอบดีใจไหมครับที่เปาเปาแบบสามารถเรียก
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
แหม
ดีใจ
หน้าบานคุยกับทุกคน
ดีใจมากอ่ะดีใจมากแบบเวลาตอนเช้าอย่างเงี้ยเวลาตอนเช้าเขาตื่นขึ้นมาเขาก็จะป๊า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 ก่อนเลยจากที่เราง่วงง่วงงัวเงียไม่อยากตื่นเนี่ยก็อยากตื่นขึ้นมาเล่นกับเขาเพราะเขาป๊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 า
ใช่ไหมเลิก นางจะหันไปทาง แล้วตอนกลางคืนนอนนะถ้าพ่อนางยังไม่ขึ้นมานางจะแบบไม่ได้นางจะชูคอขึ้นมาแล้วก็ปับปั๊บปับปั๊บปับปั๊บถ้าพ่อนางมาครบแม่นางมาครบเช็คอินชื่อครบนางจะหลับได้
คือผมว่าถ้าที่เขารู้ว่า
แต่ว่าเขาเรียกพี่กิฟว่าพี่กิฟใช่ไหม
เรียกกิฟเรียกกิฟว่ากิฟ
ที่เขารู้ว่าแบบป๊าป๊าคือบี้เนี่ยเพราะว่า ทุกครั้งที่เขาเรียก
เอ
เออ
อ ขอตอบหน่อย
ทุกครั้งที่เขาเรียกป๊าป๊าเนี่ยผมจะตอบเขาตลอดว่าว่าไงคะว่าไงคะจนเดินผ่านเขาเรียกป๊าป๊าผมว่าไงคะคือจนเขารู้ว่าโอเคเขาเรียกป๊าป๊าผมเนี่ยจะตอบเขาก็เลยเออรู้เริ่มรู้แล้วแหละว่านี่คือป๊าป๊าใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะโอเคไหมคะ
พี่กิฟมีแบบ
โอเคไหม
พี่กิฟไม่น้อยใจหรอคะไม่เรียกแม่สักที
ไม่หรอกค่ะนางติดแม่มากอยู่แล้วก็มีบางอย่างให้พ่อนางชื่นใจจะได้เอาไว้เรียกพ่อมันกลับบ้าน
จริง จริง
เราจะต้องมีเคล็ดลับเราจะต้องมีเทคนิคใช้ลูกให้เป็นประโยชน์ เพราะพออย่างนี้พอลูกเรียกเราก็โอ๊ยพ่อลูกเรียกอีกแล้วมาอุ้มลูกเร็วอย่างเงี้ยโอ๊ยพ่อลูกเรียกอีกแล้วอย่าไปเลยเราสงสารลูกลูกรักมาก
ป๊าป๊าสิ
ก็ใช้ได้ผลมาก
จริงๆคู่เรานี่ถือว่าผ่านดราม่ามาตั้งแต่แบบช่วงคลอดเลยเป็นไงบ้าง
ยังไงบ้าง
ไม่ลืมไปแล้ว <laughs> ลืมไปเรื่องช่วงที่มีดราม่าเนาะตอนนี้แบบทุกอย่างมันโอเคมากมันมีความสุขมากอะไรเงี้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะ
คือจริงๆคิดว่าอย่าใช้คำว่าดราม่าดีกว่าใช้คำว่าคนเขาเป็นห่วงดีกว่าเพราะว่าคิดว่าคนเขาก็รักเป่าเปาเหมือนลูกเหมือนหลานเนาะเขาก็เห็นอะไรบางทีบางคนเลี้ยงมาไม่เหมือนกันแล้วก็มีมุมมองที่เห็นไม่เหมือนกันเขาก็อาจจะมีบ้างว่าเอ้ย ติว่าอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งเราเป็นพ่อเป็นแม่เราต้องพิจารณาอยู่แล้วว่าอะไรดีที่สุดสำหรับลูกเราถูกไหมคะแต่ว่าถ้าคนก็จะเป็นห่วงลูกเราหรือว่า แบบอยากจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องโอเคเพราะว่าคนเขารักเป่าเปาอ่ะเราก็ต้องยอมนะคิดว่า
อ่ะกลับไปเรื่อง
หลับหลับ
ล่าสุด
อย่างเรื่องเต่าอะไรอย่างงี้
ที่เป่าเปาอ่ะมันกระทบกระเทือนจิตใจพวกเราขนาดไหน
ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าหนึ่งคือพ่อเขาก็ยืนอยู่ข้างๆแล้วที่ญี่ปุ่นต้องรู้อยู่แล้วว่าความปลอดภัยมันต้องเต็มที่ถ้าไม่ได้ดีเขาไม่ให้ยืนเพราะเด็กคนอื่นเขาก็ยืนดูกันแล้วก็คือมุมกล้องมันอาจจะดูหวาดเสียวแต่ว่าจริงๆแล้วอะคือกิ๊บเชื่อว่าไม่มีใครรักและดูแลเป่าเปาได้ดีเท่ากับแม่อยู่แล้วขนาดขึ้นเครื่องเขายังไม่มี
เออ
belt สำหรับเด็กเลยบางสายการบินเขาบอกอ้อมกอดแม่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครที่จะดูแลเขาได้ดีเท่ากิ๊บอยู่แล้วแล้วก็ พ่อแม่บี้ก็อยู่ทุกคนอยู่แล้วก็คนบอกว่าเดี๋ยวคนมาเยอะแล้วมาดันที่ญี่ปุ่นเขาไม่ได้ให้คนเข้าไปทีเยอะๆเวลาดูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะค่อยๆปล่อยทีละครอบครัวปล่อยทีละนิดนิดซึ่งไม่มีใครอยู่ข้างหลังเราแล้วเราก็ดูแลล็อกเขาไว้อย่าง
เออนี่โชว์แล้วโชว์แล้ว
เออกิฟจ๋า เดี๋ยว
บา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 
อาชวนหน่อย ป๊าป๊าล่ะป๊าป๊าเริ่มชินแล้วไงเริ่มรู้แล้วอ๋อนี่ไม่ใช่ไหมฉันต้องพูดตรงนี้
คนก็เลยแซวว่าดราม่าฆ่าไม่ตายอะไรอย่างงี้ครอบครัวเรา
คือ เราก็เลยคือเราไม่ได้สนใจด้วย เปาคะแม่ไม่มีสิทธิ์พูดเลยเหรอเปาแม่มีสิทธิ์พูดไหม ถามแม่สิคือเรารู้สึกว่าดราม่ามันก็เป็นแค่คนที่เขาเป็นห่วงเราเราจะใส่ใจหรือไม่ใส่ใจมันก็คือถ้ากิ๊บใส่ใจดราม่าคงไม่ได้พาลูกออกไปเที่ยวข้างนอกหรือว่าแบบมีพัฒนาการที่เร็วแบบนี้ โอเคค่ะลูกแล้วแต่ลูกเลยค่ะ พูดไปแล้ว
อย่างนี้เป็นการที่
เราก็เป็นพ่อเป็นแม่ที่แบบ
ที่แบบดีแบบเลี้ยงดีได้
ดีคนหนึ่งตอนนี้
คือกิ๊บไม่รู้ว่าการตัดสินว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกดีคือเป็นแบบไหนกิ๊บไม่ได้ตัดสินใครว่าถ้าเขาเลี้ยงลูกไม่เหมือนเราจะคือหมายความว่าเป็นพ่อแม่ที่ แล้วยังไงลูกพ่อแม่ดีไหมโอเคไหมคะโอเคไหมโอเคไหม อ่ะเงียบก่อนเงียบก่อนคือเราไม่ได้ตัดสินว่าถ้าคนที่เขาเลี้ยงไม่เหมือนเรานั่นคือไม่ดีทุกคนมีสไตล์คนละแบบไม่เหมือนกันแล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราเลี้ยงเขาดีไหมแต่เราเลี้ยงเขาแบบที่เท่าที่เราจะทำได้ดีที่สุดของเราแล้วแล้วกิ๊บก็เชื่อว่าบนโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะรักแล้วก็ดูแลเป่าเปาไว้ได้ดีกว่ากิ๊บกับบี้แน่นอน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ใช่ใช่
อย่างนี้พอแบบลูกโตขึ้นอะไรเงี้ยส่วนตัวกิฟเองอะจะเริ่มออกมารับงานมากขึ้นไหมครับหรือว่าก็ยังแบบเลี้ยงน้องก่อน
100% คือกิ๊บก็คิดว่าจะรอให้เป่าเปาเข้าโรงเรียนก่อน3 ขวบอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยแบบเริ่มรับเยอะขึ้นอย่างตอนนี้เราก็รู้สึกว่าอยากสอนเขาด้วยตัวเองอยากแบบ เห็นพัฒนาการเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้ก็รับแต่ว่าแค่ดูอันไหนที่กินเวลาเรามากๆเราก็ไม่เอาเพราะเราเลือกว่าอะไร ที่สำคัญกับเราที่สุดเวลากับลูกมันย้อนกลับขึ้นมาไม่ได้
ใช่ใช่
มันทิ้งระยะเวลาพอสมควรกิ๊บเสียดายไหมเดี๋ยวกลัวกระแสอะไรมันจะหายไปตัวเราเองอ่ะ
ไม่นะกิ๊บ อยู่มาก็ตั้งนานแล้วกิ๊บก็ไม่ได้รู้สึกว่ากระแสมันจะหายไปเพราะกิ๊บว่าก็แบบกิ๊บก็น่าจะหายากประมาณนึง <laughs> กิ๊บก็เลยไม่ได้คิดว่าแบบกิ๊บมันจะมีมาบ่อยๆนะเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันต้องแบบเป็นกระแสเพราะเราก็ยังทำงานอยู่ทุกวันเราก็ทำตื่นมาคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังมีอยู่
ละครไม่รับ
ละคร จริงๆจะยังไม่รับแต่ว่ามีคุยไว้
มีผู้ใหญ่ติดต่อมา
คนนึงผู้ใหญ่ติดต่อคือผู้ใหญ่ติดต่อมาเยอะมากต้องขอโทษจริงๆที่แบบไม่ได้รับแต่ว่าแบบมันมีคนนึงคือมีผู้ใหญ่คนนึงที่เราคุยไว้ตั้งนานแล้วเคารพเราคุยไว้นานแล้วอาจจะมีกลางปี
ก็คือก็จะรับ
เรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งใช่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 ยังค่ะน่าจะกลางปีอันนี้
ให้กับเขาใช่ไหมครับ
กลางปีครับ
คิดว่าน่าจะนะแต่ถ้าไม่รับก็อยู่กับลูกดีกว่า
แล้วกับตัวพี่บี้ล่ะครับเห็นว่าจะมีบินไปต่างประเทศครึ่งปีสรุปยังไงครับ
ใช่น่าจะบินไปมีนาครับ
ก็ยังบินอยู่ใช่ไหมครับที่จีน
อยู่ยังไงคะกี่เดือนระยะเวลา
ตอนนี้สัญญาน่าจะเซ็นกันแล้วฮะก็บริษัทเขาเซ็นกันแล้วก็อาจจะใช้เวลาทำงานประมาณ3-4 เดือนครับ ใช่ใช่
เราต้องบินไปกลับหรือว่าอยู่
ตายแล้วตายแล้วพีชีพ
แล้วจะเปลี่ยนเวลายังไง
เลย
อาจจะเอาเขาไปอ่ะ
ถ้าไปงี้ต้องไปทั้งครอบครัวเลยสิพี่
คือช่วงแรกๆเรื่องแรกๆอาจจะไปคนเดียวก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆ ผมอยากจะลองดูอะเราไม่รู้ว่าอนาคตมันเป็นยังไงแต่ว่าผมก็ยังอยากทำในสิ่งที่ผมรักอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปอยู่นานขนาดไหน
ประมาณ3-4 เดือนครับ
คือแบบอาจจะไม่ได้เที่ยวไปเที่ยวมาช่วงไทย
อาจจะได้กลับมาบ้าง
แต่น้อยอ่ะไม่เยอะ
นะ
ตัดสินใจนานไหมเพราะว่าเป็นระยะเวลานานที่เราจะต้องถามลูกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่นานนะเพราะว่าคุยกับกิฟตั้งแต่เราสองคนคุยกันอยู่แล้วว่า ต่อไปบี้อาจจะมีงานต่างประเทศครับผมต่อไปผมอาจจะมีงานต่างประเทศที่
แต่แม่มาแม่ค่ะแม่
plan ไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เข้าใจไง และเชื่อว่า ผมจะแบ่งเวลา ทั้งงานและครอบครัวได้ดีแหละ
จริงๆก่อนหน้านี้เหมือนแบบหมอลักษณ์เองก็บอกว่าเราอาจจะรวยพันล้านอะไรอย่างเงี้ยมีน้องเข้ามา
ครับ ใช่เนาะห
เขาเข้าแม่
มอรักช่วงนี้แม่นมากเลยอะ ผมอยากให้แม่นเรื่องผมด้วยฮะ <laughs> ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ
จริงๆสำหรับเรามีเป่าๆแล้วมันทำให้แบบ
อันนี้เนี่ย
ครอบครัวของเราทั้งคู่ดีขึ้นไหมคะเรื่องดวงเรื่องอะไรมีมันหมุนอะไรอย่างนี้ไหม
สมบูรณ์ขึ้นไหม
ก็การที่มีเขาตั้งแต่วันแรกที่รู้ ก็รู้แล้วว่าเรามีความสุขเรามีความสุข อีกความสุขหนึ่งที่เราไม่เคยที่จะได้สัมผัสและทุกวันนี้เรามีฮะ ก็มีความสุขที่ได้มีเขา
อะไรที่เราแบบเป็นห่วงเขามากที่สุดครับพี่แบบ ก็เป็นห่วงมากคือ
เป็นห่วงมากที่สุดเหรอสุขภาพ นะกลัวเขาป่วย
น้องเขาเคยเจ็บป่วยอะไรหนักๆไหมครับ
ยังฮะตอนนี้ยังไม่เคยป่วยเลยฮะ ตั้งแต่อยู่มายังไม่เคยป่วยมีแต่เล็กๆน้อยๆที่มีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เขาทานนมแม่
อืม
อยู่แล้วนะนมแม่ก็เหมือนนมแม่ก็เหมือนยานะที่เขาได้ดื่มนมแม่แล้วก็บางทีมีน้ำมูกก็ได้เหมือนยารักษาเขาไปด้วยฮะ
ตามตรงคือตั้งแต่มีเขามาเนี่ยชีวิตเรามีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับแบบโตขึ้นหรืออะไรยังไงบ้างครับ
ผมเหรอฮะก็ต้องโตขึ้นนะครับก็ต้องเป็นคุณพ่อ ให้ได้อะฮะแล้วก็ต้องรับผิดชอบครอบครัวนี้ ให้ดีที่สุดครับ
การเป็นคุณพ่อของคนจริงๆมันยากไหมครับพี่
คุณพ่อเหรอว่าไงเรื่องออกไงออกไง
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่นอนไม่นอน
ก็ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะง่วงแล้วง่วงแล้ว
ขอโทษจริงๆ
ไปหวยเลย